โอเคครับ สวัสดีครับ กับช่องไทกาฬสินธุ์ เจ โอ ทู Official นะครับ
ไอ้ไอ้
บรรยากาศข้างหน้านะครับผม
ไอ้
ตอนนี้
อันผมรบกวนนิดนึง ผมขอแผงกั้นมันจะอยู่ด้านหน้าเป็นแผงกั้นของช้างเอามาฟังละสองอันคือหม่องส่วนหม่องต้นสิหลอดเนี่ย เอาจัดการเลยครับ ขอบคุณมากครับทีมงานถือว่าเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณอีบอยอีแม่เข้าทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับโดยความอบอุ่นใจ นะครับคันเห็นพี่น้องมากก็ถือว่ามีกำลังเด้หลังจากเหน็ดเหนื่อยไม่ลาซ้อมมาเป็นแรมเดือน แล้วก็นักนักสุดก็คือ สองสามมือสี่มือที่ผ่านมา มือเศร้านี่ก็จนว่าหนาเยอะเบิด ด้วยความเหนื่อยแต่ว่าเมื่อเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่า
ม่วนค่ะ
เออ เบื้องไรอยู่ถึงจะไม่ได้มาแต่เราก็ให้กำลังแรงใจนะครับนี่
อันเนี้ย
นะ
จ้า เด็ก
อายุพอยแม่มาเด้อตอนนี้อุ้งอิง ออกแล้ว
แล้วก็จะไปแล้วจ้า
ไปไหนเรา
ไปแต่งตัว
ไม่เดี๋ยวเราสวยอยู่แล้วไหมลูกเราสวยอยู่แล้วเราไม่ต้องแต่งอะไรมาก
แม่ไม่ถ่ายไปอะ บรรยากาศนะ
เออแต่เดี๋ยวอุ้งอิงก็สิ
เอามีหอด
ก็ได้ยินนะ
มีหอดดนตรีอยู่จี
อะไร
เบเบ้
มีเหมือนตัวเนาะเห็นบ่เนี่ยคน
มือนี้สิบ่ได้ล่ำใส่อันฉากจีนบ่ค่ะ
เอาดูร่างไหนมาเสร็จ
พี่น้อง เจ โอทู
ไม่จริงไม่จริงเลยนะ
ครับ ฝากช่องด้วยครับ ไทกาฬสินธุ์ เจ โอ ทู Official นะครับ สวัสดีครับ
ไม่มีเพลงเลยที่อุ้งอิงร้องได้นะ จะถามให้แม่อุ้งอิงได้บ่
คนยังเยอะเลยครับ
ได้อยู่คนว่า เอามาสิมาหมานตัวหัวปี กองกองไม้อยู่ตรงไหนบ้างทีมงานทีมงานดูไม้ให้เขาบอก
บอกเลยครับอาญาครับ อาญาครับเนี่ย รีบมากันนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องทางบันแพง ขอบคุณพี่น้องทางบันน้องเหนือ นะครับและวันนี้ต้องขอกราบประทานอภัย ทุกทุกท่านด้วยนะครับเป็นมือที่เฮ้าขออนุญาตใส่เสียงมองนี้เป็นอีกเบอร์หนึ่งที่เฮ้าเคยบอกเคยเว้าพี่น้องไว้ตั้งแต่เมื่อ สิ้นเดือนมิถุนาบอกว่าจะมีหมอลำเกิดขึ้นที่บ้านแพงอีกหนึ่งวงนั่นก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์
อือฮึ
สาวน้อย ลำเพลินบันเพชร
บรรยากาศณตอนนี้นะครับผม
ลำเพลินบันเพชรเออยังมีเกิดขึ้นอีกวงหนึ่งที่บ้านแพงเพราะนั้นโดยความสนับสนุนของพี่ของน้องบ้านเฮาบริขออนุญาตใส่เสียงรบกวนเด้อรบกวนส่งประสานกับทางผู้หน่วยงานของ
สวัสดีครับบอส สวัสดีครับเสียนนท์สวัสดีครับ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 ผม
ขออนุญาตใส่เสียงเราเพลงแสดงผลงานการแสดง
สวัสดีครับซอ
เวที
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พยายามพี่ยน้องไปฝากผลงานการแสดงทุกๆจังหวัดโดยเฉพาะรอบนี้เราจะลงไปที่
สวัสดีครับพี่นิกกี้สวัสดีครับ
ก
นะครับ
ทม
และเขตปริมณฑลบ่ว่าสิเป็นทั้งชลบุรีแน่เออส่วนทั้งเอ่อ
บรรยากาศนะตอนนี้นะครับ
นั่นแท้แน่ก่อนครับ
พ่อลาอยากไปปัตตานี
จะไปทำไม งานอะไรเหรอ
สวยงามครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับผม
งานอย่าง
ลาอยากไปเป็นคน
ใครที่เข้ามาไม่ได้
<laughs> คนตาย
ใครที่ไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้ก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ
อุ้ย เดี๋ยวขอไม่ขอไม่จะเป็นคนอย่างก่อน
คนไต่ค่ะ
ผม บัตร ร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ ทักที่ไปที่
ช่วยช่วยแปลให้หน่อยช่วยแปลให้หน่อยหมอนอิงอ่ะ
ซื้อบัตรออนไลน์
คนตาย
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ
นะครับ
นี่ดูดูดูหน้าตาเขาคล้ายกับคนใต้ แต่หนูน่ะเป็นใต้อะไร
นั่งไหนมานั่งนี่
เออ
คนใต้
หนูจะไปปัตตานีบอกว่าหนูจะไปเป็นคนใต้
คนใต้
จ้า
นะครับทีมงานไทยรถแห่
พรุ่งนี้จะพยายามพี่น้องทั้งพี่น้องที่กำลังเบิ่งไลไปพี่น้องทาง
นี่ก็ได้
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นวันที่
พ่อเอกสวัสดีครับ ครับผม
วันที่สี่
วันที่สี่ถึงวันที่สิบเอ็ด
ตั้งแต่วันที่สี่ถึงสิบเอ็ด
หนูจะไปบ้านอะไรลูก
รู้จักไหม
พี่น้องจะได้บอกถูกว่าไปญี่ปุ่นอีหลาสิไปบ้านไหน
บ้านใดแน่
บ้านไหนในวันที่สี่กับวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ญี่ปุ่นไม่บานน้ำติจ้ะ
ว้ย ก็สิมีอยู่ตัวแต่บ้านเขาก็ยังมีเนาะ
แมน
เออ
มันเขายังมีบ้านแพงมีบ้านหนองโกมีบ้านหนองแสงมันบ่เอ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
<laughs> ตังมีแน่ตัว
อ
สำหรับคลิปนี้
เออ
ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
โตเกียวนาริตะค่ะ
โอโตเกียวนาริตะ
โอ้ย